น้ำแล้วก็จะเป็นยังสี่ละเนี่ยโอ้โอ้ เออนั่นเออนั่น เอ้ย
เขาห่วงสิ ของลาวมัน
หวงหวงหวงของค่ะ ว่าเห็นเฮาเห็น สวัสดีค่ะ ดูน้องมิ่ง คุณแม่สายชิว กินน้ำแล้วค่ะ ลูกกะลัดหนาลัดลังอยู่ปุ่นเอ้า หิวน้ำคือกันละวะ หาหยัง อ๋อหาง เพิ่นตีเพิ่นตีใส่ต้นไม้ มิ่งครับ เออลูกไส้หลาไหม คือเมาเถอะครับ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ครับ พุ่นน่ะ เอามีปัญหากับรถใสกับต้นหญ้าละบัดที่นี่ เอาเอาไปเฮ็ดอีหยังเขานั่นเอา โอ้ มิ่ง เป็นหยัง โอ้ ยังของเจ้านี่หือ พนักงาน แบกไม้มัดหนาคอกระแบกไป ออกจากคอกนี้ก็จะไปรีแลกซ์คอกนู้นนะคะ กลางวันก็จะอยู่คอกนู้นด้านนอก มิ่ง ไปแอ๊ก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 อีหยังอยู่ทางผุนมาพี่ มาพี่แล้ว คุณแม่ก็ได้โอกาสคุณ พี่ต้ม ลูกก็เรียนแบบค่ะเอา ไป ลูกบ่ได้พ่นใส่ตัวค่ะแต่ลูกกินค่ะ พุ่นน่ะ เอานะเก็บสายยางแล้วมิ่งแล้ว มิ่ง มิ่งมิ่งสายยางแมนปลาสายยางแล้วนี่ ไอ้มิ่งกินนะ อะไรกินน้ำลูกกินน้ำมิ่ง พุ่นน่ะเอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยพุ่น ล้างตัวอาบน้ำให้คุณแม่ก่อน จัดการคุณแม่ก่อน จัดการแม่เสร็จก็จะจัดการลูก กินน้ำ อาบน้ำอาบท่าล้างเนื้อล้างตัว ถ้าวันไหนได้มาแต่เช้าก็จะได้ พาแม่พาลูกเดินออกกำลังกายค่ะ มาสวยกับบ่ได้ บ่ได้พายาง เอามิ่งบ่กินบ่ น้องมิ่งไม่กินน้ำเหรอ เอาให้กินแน่เปียงนั่น คือเก่าล่ะค่ะนี่ ธรรมชาติของช้างเนาะ ถึงสิอาบสะอาดสะอ้านขนาดไหนกะ เพิ่นกะมาเล่นตมคือเก่า
ยังออก ตั้งแตก
อืม อันนั้นก็คือกัน ถ้าได้สายยางปุ๊บกินน้ำ เพิ่นก็สิปล่อยอะไร ท่อประปาเพิ่นก็สิแตกข้างล่าง อันนี้ก็ก็ทำเหมือนแม่เลยนี่เห็นแม่กินจับสายยาง กินก็กินเหมือนกัน เขาเห็นแม่เฮ็ดจังไหนเขาก็เฮ็ดน้ำคือกัดอ่ะเห็นบ่พุ่น
ต่อไปครับ กินไป
พุ่น พุ่นเบิ่งเพิ่นอันนี้ไว้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะบ่ยอมเลย
ไม่หรอวะ
<laughs> กัดไม่ปล่อยครับกัดไม่ปล่อย บ้า กัดสายยางไว้บ่ยอมปล่อยเลยเห็นบ่พุ่น จักกินหรือจักเล่นพุ่น
กินอยู่ได้ยิน
<laughs> อุ้ย น้ำคือบ่ไหลล่ะครับ สายยางหลุดล่ะครับ พอละลูกพอแล้วกัดเล่นเด้นั่นน่ะ เห็นบ่ผุ่นกัดสายยางอ่ะ
โอ้ยปลาต้องดีเลยวะ
พอแล้วพอแล้ว
ปลาต้องดีเลยวะไปแล้วพ่อ
เออ กัดจนวาน สายยางบีบเข้ากันเนาะ หลุมนั่นไปไปมามาลึกขึ้นทุกมือทุกมือน่ะเห็นบ่พุ่น พุ่นน่ะเบิ่งน้องมิ่งลงไป ถมได้ก็คือเก่าเด้อค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดคือเก่า พุ่นน่ะ อาเต่าเอ้ย พุ่น เสร็จแล้ว ย้ายคอกแล้วค่ะ ไปเข้าคอกพุ่นแล้ว เอาไปลูกไปไป พุ่นอีพ่อเอิญอยู่พุ่นไปลูกไป เข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเลย พุ่นน่ะ เออ มื้อนี้คือเว้าง่ายแท้วะ
ตั้งตรงนี้เนาะ
เว้าง่าย
อืม ดูไปซอย
เอิ้นเขากับเขาเนาะ
ซอยคุณตาเนี่ย
วันนี้จัดการคุณพ่อจัดการเอง
มาแม่ อืม
ปกติถ้าพ่ออ้วน เรียกเข้าคอกนี่ เศร้าโหลด บ่เข้าง่ายๆ
ไป
ก็สิไปต้นไม้ต้นพุ่นก็สิมาเล่นขี้ดิน พุ่นไปอีกแล้ว เม้ง ไปเฮ็ดอีหยังนั่น
ไป แต่
อาลาขอเล่นก่อนพ่อ ขอเล่นก่อนครับ มามามา
ไป ไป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  มึงอย่าตีกัน
สร้างเหยียบตีน
อย่าอย่า
ช้างเหยียบตีนช้างเออ
อย่าอย่า
อืม ทาแป้งพ่อทาแป้ง ลาทาแป้งครับพุ่นเห็นบอทาเพิ่น ม้วนครับม้วน ลาขอเล่นก่อนครับ อืม <laughs> เอาเอายางรถหล่อเร็วๆ บ่ไปเอาดอกหลาขั้นดากอยู่ครับ ถูดากเกาดากก่อน อาบน้ำแล้วก็จะเป็นยังสี่ละเหนียว โอ้โอ้ หลอกล่อครับหลอกล่อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ พุ่นน่ะเพิ่นเห็นไก่ เอ้ยเอ้ยโมโหให้ไก่แล้วพุ่นน่ะ
อย่าอย่าไม่ญาติ
อืมอืม
ถอยจากเลย อย่าไม่ญาติ
ถอยหลังจากๆเลยพุ่นเอาตั้งท่าเพิ่นครับตั้งท่าเอ้ยเอ้ย นั่นนี่ ได้แล้วครับได้แล้ว ของลาได้นี่ พุ่นน่ะ
ไอ้ยา ข้ามเลย
เห็นบ่พุ่นน่ะ
ไปอย่างนี้มาไป นี่ มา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 
ขอสำรวจก่อนครับ เดี๋ยวจะบ่พันแบบประเมินครับนี่ สิสำรวจก่อน
เขาจะอยู่เปแล้วดิ
เก็บออกเมียนออกดีๆเด้อของอ่ะ <laughs> มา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 พุ่นแม่พุ่นแม่ยางรถแม่ ยางรถหล่อออกมาเร็ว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  เม้ง นั่นนั่นนั่น
วันถึงใช้ ฮะ นี่มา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 
ล่อล่อออกไปล่อออกไปเออนั่นเออนั่น เฮ้ย
เอาเข้าห่วงสิ เข้าห่วงเร็ว เร็ว เร็วนี่นี่ ถูกไหม
เข้าห่วงเข้าห่วง
เร็ว
เอาเบิ้งเฮ็ดเบิ้งเอาเฮ็ดเป็นบ่นี่
เร็ว ไง
บ่สนใจแล้ว พุ่น เอ้ยนอนนอนเลยดีกว่าครับพุ่นอ่ะ นอนเลยดีกว่าครับ เอ พุ่นน่ะ พุ่นเจ้าเอ้ย
ของลาวมัน
<laughs> หวงหวงหวงของค่ะ ว่าเห็นเฮาเห็นเล่นอีหยังบ่ได้เด้นี่
มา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  นี่
อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ค่ะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ
ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ ไปแล้วไปแล้วไป
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ให้กำลังใจนะคะช่องพังหางดีพายน้อยมิ่งมงคลค่ะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ